สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับ Teacher จอยนะคะ ในรายวิชาบูรณาการค่ะ วันนี้นะคะ Teacher จอยจะพาเด็กๆไปรู้จักวิธีการเล่นที่ปลอดภัย และการเก็บของเล่นกันค่ะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นมากมาย เด็กๆทั้งหลาย สนุกสุขใจ แต่ถ้าจะเล่น ต้องเล่นปลอดภัย ถูกวิธีใช้ ไม่ผิดขั้นตอน สไลเดอร์สดใส ไหนใครเห็นก่อน เข้าแถวก่อน ขึ้นทีละคน ถลายจากขา อย่าเอาหน้าลง หล่นพื้นสุดทน ปากแตกหน้าพัง ชิงช้าแกว่งไกว ใครที่จะนั่ง ต้องนั่งระวัง จับให้มั่นมือ จะแกว่งจะไกว ต้องให้ยึดถือ แกว่งแรงนั่นคือ เรื่องอันตราย เครื่องเล่นปีนป่าย ขวัญใจพวกเรา แย่งปีนไม่เอา เดี๋ยวตกลงมา ขึ้นไปเล่นไป ไม่ได้หรอกหนา พลาดพลั้งเสียท่า หล่นมาเจ็บจริง สนามเด็กเล่น เล่นได้เล่นดี เล่นให้ถูกที่ ไม่มีเจ็บตัว เด็กๆทั้งหลาย เล่นให้รู้ตัว ปลอดภัยไม่กลัว เล่นทั่วสนุกเอย
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยของเล่นหลากหลายนะคะ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือวิธีการเล่นเครื่องเล่นอย่างไรให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นเครื่องเล่นอย่างปลอดภัยนะคะ รูปที่1ก็คือไม่ประมาทและไม่ปล่อยมือขณะที่เล่นเครื่องเล่นนั่นเองค่ะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆนะคะ พลาดตกลงมาได้นะคะ ส่วนรูปต่อไปนะคะก็คือไม่ผลักเพื่อนขณะที่เล่นบนเครื่องเล่นค่ะ ถ้าเด็กๆเกิดผลักเพื่อนขึ้นมานะคะ เพื่อนตกลงมา ก็อาจจะหัวแตกขาหักก็เป็นได้นะคะ ต่อไปนะคะ เล่นอย่างถูกวิธีก็คือไม่เดินขึ้นบนรางลื่นนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะต้องนั่งลงมานะคะ ไม่เดินย้อนขึ้นไปเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ ค่ะ รูปนี้ก็เช่นกันนะคะ ไม่นอนหรือเอาศีรษะลื่นลงมานะคะ จะต้องนั่งลงแล้วก็จับให้เรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญนะคะ จะต้องมีน้ำใจต่อแถวและรอคอย ไม่แซงแถวและไม่ควรผลักเพื่อนขณะที่ขึ้นสะพานลื่นนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการเก็บของเล่นกันนะคะ ของเล่นของเด็กๆนะคะ เมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ควรทำความสะอาดของเล่นก่อนเก็บเข้าที่ทุกครั้งนะคะ เราจะต้องเก็บไว้ในชั้นหรือว่า ในตู้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ซ่อมแซมของเล่นนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นของเล่นบางอย่างนะคะ อาจจะ พังหรือว่าสึกหรอได้นะคะ เราก็ไม่ควรที่จะทิ้งนะคะ สามารถนำมาซ่อมแซมและเล่นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เก็บของเล่นเข้าที่เดิมหลังเลิกเล่นทุกครั้งนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูประโยชน์ของวิธีการเก็บรักษาของเล่นกันนะคะ ประโยชน์ของมันก็มีหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 นะคะ ทำให้เรามีของเล่นและสามารถเก็บไว้เล่นได้นานๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ประหยัดเงินในการซื้อของเล่นใหม่ค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ เกิดความปลอดภัยในการเล่นค่ะ ถ้าหากเด็กๆไม่เก็บนะคะ วางเกะกะเราอาจจะลื่นล้มได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ สามารถใช้งานได้นานขึ้น และประหยัดค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ สร้างลักษณะนิสัยที่ดีในการรู้จักใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ บูรณาการสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 4 เลยค่ะ หน้าที่ 4 เลขน่าจะอยู่ด้านล่างนะคะ หน้าที่ 4 เขาบอกว่าเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ คัดข้อความตามรอยปะนี้นะคะ แล้วกากบาทรูปภาพเด็กที่เล่นของเล่นไม่ถูกวิธีและอาจจะก่อให้เกิดอันตรายในการเล่นได้นะคะ คนไหนที่เล่นไม่ถูกวิธีนะคะ ให้เด็กๆกากบาทรูปภาพนะคะ อย่างเช่นเด็กคนนี้นะคะ ยืนอยู่บนสะพานลื่นนะคะ ไม่จับราวอะไรเลยนะคะ เราก็กากบาทเด็กคนนี้ค่ะ และรูปอื่นๆนะคะ ให้เด็กๆสังเกตและฝึกทำเองได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 5 ค่ะ หน้าที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าเก็บของเล่นให้ถูกวิธีนะคะ สนทนาเกี่ยวกับวิธีการเก็บของเล่นที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าเราจะมีตู้เก็บของเล่นอยู่ 3 ช่องนะคะ อันนี้คือช่องที่ 1 อันนี้คือช่องที่ 2 อันนี้คือช่องที่ 3 นะคะ แต่ละช่องนะคะก็จะมีอยู่ 3 แถวนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะใช้สีที่กำหนดแล้ววงกลมล้อมรอบภาพที่เป็นคำตอบนะคะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ใช้สีเขียววงกลมภาพของเล่นที่วางอยู่ช่องที่ 1 ชั้นข้างล่างสุดนะคะ ช่องที่ 1 ชั้นข้างล่างสุดก็คือรูปนี้นั่นเองค่ะ เป็นรูปลูกบอล เด็กๆก็ใช้สีเขียวนะคะ วงกลมแบบนี้เลยค่ะ ส่วนข้อต่อๆไปนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่อ่านบทความนี้ให้เด็กๆฟังได้เลยนะคะ และหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าที่ 6 นะคะ เล่นร่วมกันให้ปลอดภัยง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่นเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เล่นไม้กระดานใช่ไหมคะ ไม้กระดานอีกฝั่งหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ เด็กๆก็สามารถลากเส้นนะคะ โยงไปหาเด็กที่กำลังเล่นไม้กระดานอีกคนหนึ่งนะคะ teacher อาจจะลากไม่สวยนะคะ เด็กๆสามารถฝึกลากเองได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ เด็กๆก็ฝึกลากเองได้เลยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนำวิธีการเล่นที่ปลอดภัย และวิธีการเก็บของเล่นที่ถูกวิธีไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher จอยขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ